โอเค
อย่าเพิ่งร้องเพลง
ไป อ่าวันนี้ครับมาร่วมงานนี้อีกครั้งหนึ่งรอบหนึ่ง
วันนี้ครับเอ่อได้มีโอกาสมาร่วมงานนะครับ Pepsi มิตรชวนกินไกด์นะครับผมวันนี้ผมก็เป็นหนึ่งใน ห้าสิบ Celebrity เค โอ แอล รวมถึงศิลปินดาราทุกท่านที่อยู่ใน guidebook ด้วยนะครับ ก็จะมี ห้าสิบ คน ห้าสิบ ร้านครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมก็สามารถติดตามได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ่อ Pepsi มิตรชวนกินนะครับ แล้วก็ยังมี guidebook ออกมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสะดวกทางไหนก็ติดตามได้ทางนั้นนะครับ
ปกติเราอินกับพวกของกินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ชอบชอบอยู่แล้ว เพราะว่าทำรายการอาหารด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นซอสเรื่องราวกินได้หรือว่า YouTube กินกับกับนะครับผมก็ หลาย ๆ ครั้งเราก็อยากจะแบ่งปันร้านอาหารที่เรามีในมือครับให้กับคนอื่น แต่ว่ายังไม่สามารถแบบ แชร์ได้ทั่วถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ๆ อีกครั้งหนึ่งครับ ที่มีแพลตฟอร์มในการที่จะแชร์ร้านที่เราชอบออกไปครับ
โอเคครับอ่ะอย่างก่อนหน้านี้เหมือนว่าเราจะมีงานในวงการกลับมาเริ่มงานแสดงอะไรที่กับเริ่มเป็นไงบ้างแล้วถึงไหนแล้ว
เอ่อตอนนี้ก็คือลงมาลุยเรื่องการแสดงแบบเต็มตัวแล้วครับผมกำลังจะเปิดกล้องอีก สอง เรื่องครับผมภายในเดือนนี้แล้วก็เดี๋ยวมี on air เร็วๆนี้ครับ Coin Digger เกมศูนย์เหรียญครับที่ Prime Video นะครับ
มันกลับมารอบนี้มันต้องเคาะสนิมอะไรเยอะไหมหรือว่าได้เลย
คือช่วงปีที่แล้วมีถ่ายเรื่อง Coin Digger เนี่ยแหละครับกับเอ่อรักสุดใจยายตัวแสบนะครับผมทางช่อง สาม ก็รู้สึกว่าพอกลับมาก็เคาะสนิมแป๊บนึงแล้วก็เริ่ม flow แล้วครับ ช่วงหลังๆ ก็คิดว่าเดือนหน้าเปิดอีก สอง เรื่องคิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ
บทบาทอะไรแบบว่าพอจะแบบแง้มได้ไหมที่แบบรู้สึกว่ามันยากสุดตอนตอนนี้ระหว่างตอนเนี้ย
เอ่อตอนนี้นะครับมีบทของที่เล่นกับพี่นนกุลกับพี่ชาคริตแล้วก็ยังมีนักแสดงอีกมากมายเลยครับของทาง True ซี เจ ครับเป็นเอ่อรีเมคจากทางเกาหลีครับแต่ว่าเรื่องอะไรยังบอกไม่ได้ แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนหลาย ๆ คนเคยดูแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่แบบ top สิบ ของซีรีส์เกาหลีด้วยครับ
อันนี้ที่เราจะ on air นี่มันในรอบกี่ปีนะที่หายไปเลยอ่ะ
เออจริงๆเพิ่ง on ของทางช่องสามไปครับผมเป็นละครเนอะแต่ว่าซีรีส์นี่คือกลับมาในล่าสุดน่าจะเป็น Blackout ครับของทางนาดาวกับตัว Girlfriend Academy ครับ
โอเคแล้วเรื่องเอาเรื่องความรักบ้างตอนนี้เป็นไงบ้างฮะกี่ปีแล้ว
เอ่อสี่ปีครับก็ happy ปกติครับกับชวะดีครับ
ยังมีอะไรต้องปรับต้องจูนอยู่ไหมครับหรือว่า
เอ่อก็จริง ๆ ก็เหมือนรู้กันทุกเรื่องเลยฮะก็ไม่มีอะไรต้องปรับ
มันเราเราคบกันนานขนาดนี้แล้วมันมองไกลถึงขั้นแบบแต่งงานอะไรอย่างนี้เลยไหม
อืมยังยังไม่ได้มองไปถึงขั้นนั้นเลยฮะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าตอนนี้ก็ happy กับสถานะหรือว่าแบบ การใช้ชีวิตการทำงาน
โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ร้อน
ไปกับตันต้องนี้โลก
ครับ